ในหมู่บ้านห่างไกล ในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าทึบ ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ทำเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ ไม่มีการเจริญเติบโตจากโลกภายนอก ทุกคืนหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน หมู่บ้านจะเต็มไปด้วยความเงียบสงัด และเสียงสะอื้นจากในป่า ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเสียงของปอบ วิญญาณที่ออกมาหลอกหลอนผู้หญิงที่เดินคนเดียวในยามค่ำคืน ตำนานของปอบเกี่ยวข้องกับเดือน หญิงสาวผู้มีความงามและถูกทิ้งให้ตายในป่า หลังจากรู้ว่าตัวเองตั้งท้อง แต่ชายรักของเธอหนีไป เมื่อเดือนเดินเข้าป่าและฆ่าตัวตาย ความโกรธแค้นในใจของเธอทำให้เธอกลายเป็นปอบ วิญญาณที่ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้ ทุกปีจะมีผู้หญิงคนหนึ่งหายไป และเมื่อพบร่างของเธอ จะเต็มไปด้วยรอยแผลจากการถูกทำร้าย ซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของปอบ ปอบจะออกมาหลอกหลอนและสิงร่างผู้หญิงที่เดินคนเดียวเพื่อแก้แค้น มนตรี ชายหนุ่มที่ย้ายมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในหมู่บ้านนี้ เขาไม่เชื่อเรื่องลี้ลับจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงสะอื้นในป่าด้วยตัวเอง เมื่อเขาตามหาเสียงนั้น เขาพบกับวิญญาณของเดือนที่ยังคงท่องเที่ยวในป่า ความกลัวเริ่มก่อตัวในใจของเขา แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะหาคำตอบและหยุดยั้งความหลอนนี้ เมื่อมนตรีได้ฟังเรื่องราวจากลุงอุทัย ผู้เฒ่าของหมู่บ้าน เขาจึงรู้ว่าเดือนกลายเป็นปอบเพราะความแค้นที่ไม่สามารถปลดปล่อยได้ วิธีเดียวที่จะหยุดมันได้คือ การปลดปล่อยวิญญาณของเดือนจากความเจ็บปวดที่เธอสะสม ในคืนหนึ่ง มนตรีเข้าไปในป่าลึกตามเสียงสะอื้นและพบเดือนในรูปของปอบ เขาใช้เครื่องรางและสวดมนต์เพื่อช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเธอ เมื่อความเจ็บปวดของเดือนหายไป วิญญาณของเธอก็หลุดพ้นจากคำสาป หลังจากนั้นหมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบ ไม่มีเสียงสะอื้นอีกต่อไป มนตรีรู้สึกถึงความสงบที่ได้มาจากการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขากลัวที่สุด เขาตัดสินใจที่จะอยู่ในหมู่บ้านนี้ และช่วยให้หมู่บ้านกลับมามีชีวิตที่ปกติอีกครั้ง